เราสงสัยจังว่า patch หน้าจะมีตัวอะไรเข้ามา แต่ว่าเห็น spoil คุกกี้ตัวใหม่แล้วนะ เอาเป็นว่าธีมคริสต์มาสปีนี้จะอลังการอย่างแน่นอน เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งเข้าธีมคริสต์มาสกลับมามวยไทยก่อน ได้ข่าวว่าเป็นสุดหล่อแล้วก็เป็นลูกรักของเธอนี่นา เธอก็เลยจะเก็บไว้เล่นตอนสุดท้ายสินะ ใช่แล้วล่ะ ฉันเก็บคุกกี้รสพริกของฉันเอาไว้เล่นตอนสุดท้ายก่อนหมด patch ความจริงมันควรจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าเราพยายามเล่นคุกกี้รสพริกแล้วโหมดสนามแข่งไม่ work เท่าไหร่ Breakout ก็ไม่มีคนเอาน้องไปวิ่ง สุดท้ายเราก็มาจบอยู่ที่ประชันกิล กว่าจะหาที่ลงให้น้อง กว่าจะอัดคลิปนี้ กว่าจะได้คลิปนี้ออกมา มันช่างคุ้มค่าจริงๆ อย่างน้อยการ buff ในครั้งนี้ก็ทำให้มวยไทยหรือว่าคุกกี้รสพริกของเรา มีประโยชน์เอาเถอะอย่างน้อยก็หาที่ลงวิ่งให้น้องได้ อย่างน้อยน้องก็มีประโยชน์ น้องไม่ได้ไก่กาอาราเล่ซะหน่อย เอาละพลาดมาเยอะแล้ว รีบพูดเปิดคลิปสักทีเด็กน้อย ก็ห้อม สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Cookierun Ovenbreak วันนี้ก็เหมือนเดิม เราจะมาป้ายยาคุกกี้รสมวยไทย หรือว่าคุกกี้รสพริกของเรา เรามาเป็นชาติกว่าจะ buff สักทีนึง เอาละคุกกี้รสพริกพร้อมแล้ว เราพร้อมแล้ว ทุกคนก็น่าจะพร้อมแล้ว ไปชมความเท่ของคุกกี้รสพริกกัน เธอแน่ใจนะว่าคุกกี้รสพริกมันเก่งน่ะ อย่ามา shot feel ตอนนี้ คุกกี้เผ็ดร้อนที่อัดแน่นไปด้วยพริกเต็มอัตรา เป็นคุกกี้ตัวเดียวที่จงใจเข้าไปอยู่ในเตาอบ นั่นก็เพราะต้องการบ่มเพาะร่างกายให้แข็งแกร่ง คุกกี้รสพริก หรือคุกกี้รสมวยไทยที่ทุกคนเรียกกัน เอ๊ะจะว่าไปคุกกี้มวยไทยน่ะ ได้ reference มาจากฝั่งไทยของเราหรือเปล่านะ ได้ข่าวแว่วๆมาตั้งแต่ภาคไลน์แต่ไม่รู้จริงไหม แต่ก็นั่นแหละเรียกคุกกี้มวยไทยกันทั่วบ้านทั่วเมือง เอาล่ะถึงจะสายไปซะหน่อย แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าคุกกี้รสมวยไทยของเราโดนปรับความสามารถอะไรมา ก็ห้อมคุกกี้รสพริก หรือคุกกี้มวยไทย สิ่งที่ปรับมาในครั้งนี้ก็คือ 1. เปลี่ยนแปลงไม่ให้ตกหลุมขณะใช้ความสามารถ และ 2. เพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวาง อะไรเนี่ยไหนบอกว่าปรับมาเยอะไงเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็เพิ่งมาอ่านนี่แหละ แล้วเพจล่ะ เพจปรับอะไรมาบ้าง เพจปรับมาดังนี้ เพจของเรากระสอบทรายปาปริก้า สิ่งที่ปรับมาก็คือ 1. ลดระยะ cool time 0.7 วินาที 2. เพิ่มฟังก์ชันได้รับคะแนนเมื่อทำลายสิ่งกีดขวางในขณะขยายร่าง มีเท่านี้สินะ ก็มีแค่นี้แหละ แหมพูดจาซะใหญ่โตนึกว่า buff สุดยิ่งใหญ่ และนี่มันอะไรนึกว่า buff เซินเจิ้นเอานะอย่างน้อยเขาก็ buff มานะ ช่วยไว้หน้าคุกกี้รสพริกหน่อยเถอะนะ นานๆทีเขาจะ buff มาเราจะทำให้เขาขายหน้าไม่ได้เด็ดขาด ก็ห้อมคุกกี้รสพริกของเราสามารถนำไปเล่นได้หลายโหมดเลยทุกคน มันก็เล่นได้ทุกที่นั่นแหละ แต่โหดไหมไม่รู้ ก็ห้อมคุกกี้รสพริกของเราทำแต้มโหดมากในโหมดประชันกิลถึงจะเล่นยากมากชิบหายวายวอดก็เถอะ แต่ไม่เป็นไร ของแบบนี้มันฝึกกันได้อยู่แล้ว ได้กลิ่นคนลำเอียง ใช่ไม่ได้ลำเอียงอะไรทั้งนั้นคุกกี้รสพริกถึงจะไม่ได้เหมาะกับด่านทั่วไป แต่ถ้าด่านไหนมีสิ่งกีดขวางเยอะๆแล้วก็คุกกี้รสพริกก็จะเป็นตัวตึงนั่นเอง ฉันคิดว่าคุกกี้ตัวอื่นน่าจะมีประโยชน์มากกว่า คุกกี้รสพริกก็มีประโยชน์เหมือนกันละนะ แล้วก็คุกกี้รสพริกของเราก็มี skin ใหม่เข้ามาด้วยแหละ skin ใหม่ของคุกกี้รสพริก skin หมัดพริกตากแห้งทรงพลัง ใครอยากได้ skin ใหม่ของคุกกี้มวยไทย หรือคุกกี้รสพริก เราก็สามารถนำอัญมณีทองคำไปแลก skin ใหม่ได้ที่ร้านค้าอัญมณีก่อนที่มันจะหายไป และทุกคนก็จะมาเสียใจภายหลัง แล้วก็มาบ่นว่าฉันไม่น่าเลย ก็ห้อมเราแค่จะมาบอกว่าใครมีอัญมณีทองคำเหลือกินเหลือใช้ก็แลกๆไปเถอะ ถ้าเกิดว่ามันเอา skin ออกจากร้านค้าแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าจะได้ skin นี้อีกทีเมื่อไหร่ ฉะนั้นแลกๆไปเถอะ เพราะว่า skin นี้มันเท่มากเลย ดูเหมือนว่าจะเป็น skin แรกของน้องด้วย ฉะนั้นแลกมาให้น้องได้มี skin ใส่ มันก็ยังดีกว่าตัวเปลือยล่อนจ้อนป้ายยามาขนาดนี้แล้ว ได้โปรดเถอะทุกคน ให้น้องได้มี skin ใส่ แลก skin น้องมาเถอะ ก็ห้อมเป็นยังไงเราป้ายยาเก่งไหม ก็ไม่เท่าไหร่ นี่จะชมกันซะหน่อยก็ไม่ได้ พอเราพูดอวยตัวอื่นก็มาว่าเราอีก คลิปนี้เราป้ายยามวยไทยโดยเฉพาะเลยนะ จ้าจ้าเก่งเก่งมากๆ นี่มันชมหรือประชดกันแน่ ก็ห้อม ถ้าทุกคนจะถามว่าคุกกี้มวยไทยน่าปั้นหรือไม่ ขอตอบเลยว่าแล้วแต่จุดประสงค์ที่จะนำไปเล่น ถ้าทุกคนจะเอาไปเล่นผลัดสองในโหมดชิงถ้วย จะโดน lobster ตบแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่แนะนำ ถ้าจะเอามาวิ่งกิลปั้นเลยได้ใช้แน่นอน ถ้าจะเอามาวิ่งในโหมด Breakout เอาไว้ก่อนไปปั้นตัวอื่นดีกว่า หรือถ้าจะเอามาเล่นในโหมดกิจกรรม ปั้นเลยก็ใช้ได้อยู่ หรือถ้าจะเอาไปวิ่งใน arena ล่ะ ปั้นไว้ก่อนคิดว่าน่าจะได้ใช้ ก็นั่นแหละทุกคนแล้วแต่จุดประสงค์จริงๆ ถ้าพูดแบบไม่อวยก็คือเล่นค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อยเมื่อเทียบกับ lobster สรุป lobster เล่นง่ายกว่า ฉะนั้นถ้าไม่อวยก็ไม่ต้องปั้นหรอก แต่ว่าต้องแลก skin น้องนะ ต้องแลก skin น้องให้ได้เลย ถึงจะป้ายยาตัวคุกกี้ไม่ได้ แต่ก็ป้ายยา skin แล้วกันก็ห้องพูดจบแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว งั้นเรามาพูดเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่กำลังจะมาถึงดีกว่า มันต้องเกี่ยวกับคริสต์มาสแน่นอน patch คริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้ทุกคนอยากให้คุกกี้ตัวไหนได้โดนปรับสมดุล เราว่าน้องทีรามิสุแล้วก็น้องจิงเกอร์เบลน่าจะโดนปรับนะ หรือบางทีพี่เซนต้าของเราก็อาจจะกลับมาโหด ลุงทำของเล่นก็น่าสนใจ เกาลัดก็ไม่โดน buff มานานแล้ว แล้วน้องน้ำตาลหิมะล่ะ ล่าสุด Cookie Run Kingdom ก็เพิ่ง buff น้ำตาลหิมะมา เช่นนั้น Cookie Run Ovenbreak ของเราก็อาจจะ buff น้ำตาลหิมะมาก็เป็นได้ โดยทรงแล้วคุกกี้แสงจันทร์คงไม่ได้ buff แล้วแหละ แต่ถ้าโดน buff มาแล้วก็ <laughs> โหมดชิงถ้วยก็จะลุกเป็นไฟ บวกกับสมบัติ legendary ใหม่เข้าไปด้วย มันก็จะเป็นอะไรที่ฟินฟ้าฟลาสุดๆเลย แต่นี่ก็เป็นการคาดเดา จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ก็ต้องรอดูหลังอัปเดตต่อไป แต่เราหวังนิดๆนะ ว่า candy ของน้ำตาลจะมีให้แลกในร้านค้ายังไม่มีสักที ฉันวิ่งฟาร์มต่อไปไม่ไหวแล้ว ถุงรุ้งมันออกเยอะจริง แต่ไม่มีขนของน้ำตาลออกมาเลย เราเพิ่งมาเข้าใจ กว่าสายฟรีจะเก็บ candy ตัน มันก็หมด meta ไปแล้ว นี่สินะความต่างชั้น แต่ช่างมันละกัน ชีวิตของเราจะต้องก้าวเดินต่อไป รอคุกกี้หล่อๆตัวใหม่เข้า แล้วก็แลก skin ให้เขาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มไม่ใช่แล้ว นี่มันหลงประเด็นไปมากเลย เอานะขอบ่นหน่อยก่อนจบคลิป อย่างน้อยก็ควรแจกวัตถุดิบตี candy บ้าง จะให้วิ่งหาก็คงจะแก่ตายก่อนพอดี จะให้รอรางวัลจากการตีบอสก็รอนานจับใจ กล่องนึงกว่าจะได้เปิด 7 วัน ชิ ไม่อยากจะบ่น เอาละก็วิ่งจบแล้ว คะแนนที่เราทำได้ก็คือ 946 ล้าน เห็นคนทำได้มากสุดคือ 1,200 กว่าล้าน แต่เรามีปัญญาทำได้แค่นี้จริงๆ ก็ห้อมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวการปรับสมดุลของคุกกี้มวยไทยหรือคุกกี้รสพริกของเรา แล้วก็การป้ายยา skin ใหม่ของคุกกี้รสพริก อย่างน้อยคุกกี้รสพริกก็ถูก buff มา ถึงจะไม่ใช่ตัวที่โดดเด่นแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจ และนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ patch Cookierun Ovenbreak ประจำเดือนนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ patch หน้ากับคุกกี้ตัวใหม่ มาไตมาโชะไว้เจอกัน